จากเด็กน้อยแห่งท้องทุ่ง ได้นำพาชีวิตสู่โลกกว้าง จากความมุ่งมั่นและทุ่มเทอย่างมีจุดหมาย ได้หันเหชีวิตบนเส้นทางแห่งการสร้างตนเอง ด้วยมันสมองและสองมือ ประกอบกับแรงบันดาลใจอย่างเปี่ยมล้น ในอันที่จะสร้างสรรค์สิ่งที่ดีงามแก่สังคม ณ วันนี้ ความตั้งใจได้เดินทางมาถึงจุดหมาย นั่นคือการได้มีชีวิตเพื่อสร้างสรรค์เด็กไทย ในความหมายในยามของคำว่าแม่พิมพ์ ช่วงชีวิตที่ผ่านมา ได้เผชิญทั้งปัญหาและความลำบากอยู่มากมาย แต่หนึ่งใจดวงน้อยไม่เคยมีคำว่าท้อ มีแต่ก่อเกิดพลังใจให้มากขึ้น พร้อมที่จะยืนหยัดต่อสู้ด้วยอุดมการณ์ที่แน่วแน่ แม้วันนี้ จะยังคงต้องต่อสู้บากบั่นบนเส้นทางสายนี้ แต่ก็ใช่ว่าจะทอดทิ้งหันหลังให้กับสังคม ได้ปลุกปลอบจิตใจของตนอย่างเข้มแข็ง และพร้อมที่จะก้าวเดินสู่จุดหมายต่อไป ดวงตะวันที่สาดแสงสู่พื้นโลก ยังคงส่องสว่างเป็นประโยชน์แก่สิ่งมีชีวิตอยู่ร่ำไป เฉกเช่นประทีปดวงนี้ ก็จะยังทำรงไว้ซึ่งภาระอันสำคัญ คือการส่องแสงสว่างแก่เด็กไทยสืบต่อไป
ผู้ที่ให้ความรู้อยู่รอบเมืองไทยหวังสิ่งเดียวคือขอให้ เด็กของไทยในพื้นธานี ได้มีความรู้เพื่อช่วยเชิดชูไทยให้ผ่องสี ครูก็ภูมิใจที่สมความเหนื่อยยากตรากตรำมา